ก็
โสดไหมหรือว่ามี
โสดครับโสดครับ
จัง
โสดครับ
อาโสดโสดมาสักพักแล้วนะทอยใช่ไหมเนี่ย
ช่วงนี้ ช่วง
ใช่ครับพี่
เป็นไงบ้าง
ก็ พอ โตขึ้นนะครับพี่ก็เหมือนเราอยากจะแบบค่อยๆนิ่งกับเรื่องนี้มากขึ้น อยากจะแบบเหมือนโฟกัสมากขึ้น อยากจะแบบว่าคือถ้ามีคนต่อไปก็อยากจะแบบว่าค่อนข้างจะ ยาวนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
เครียดกับความรักไหมทอย
ไม่ถึงขั้นเข็ดครับ จริงๆก็เปิดรับตลอด แต่ก็แค่แบบว่าเหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อายุก็จะแตะเลข3แล้วเหมือนกันครับ ก็เริ่มจะต้องแบบจริงจังกับเรื่องนี้มากถามว่ากังวลไหมจริงๆก็มีความกังวลอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเราผมมองว่าบางทีมันเป็นเรื่องของอดีตอะไรเงี้ยหรือบางทีมันก็จะเป็นเรื่องแบบ
กังวลไหม
ของคนอื่นอะไรเงี้ยที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับก็ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเป็นผลกระทบกับผมขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับคือผมส่วนตัวผมก็ไม่ได้เห็นนะครับ แล้วก็เหมือนไม่รู้ว่า มาจากทางไหนอะไรยังไงกันแน่ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าใช่ผมครับคือผมชิน <laughs> จริงๆผมก็ชินครับ คือเวลามีอะไรแบบนี้มัน ก็บางทีคนเขาก็ คาดเดากันไปว่าเออจะเป็นใครคนไหนกันแน่อะไรเงี้ยเวลามาพอมันเรื่องมันบางอย่างมันมาถึงผมอะไรเงี้ยบางทีเราเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างชินครับ
ถ้าเป็น
ก็เสียใจนะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเหมือนถ้าคนเขาคิดไปแบบนั้นแล้ว ผมก็ไม่รู้ จะพูดยังไงให้เขาแบบว่าคิดไปในทิศทางอื่นอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่แบบเออแบบเขาเรียกว่าเข้าใจเขามากกว่า คือก็จริงๆก็มีความนอยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่คือผมพอโตขึ้นเหมือนเราแบบเราพยายามนิ่งขึ้น เราพยายามทำความเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเราเป็นนักแสดงครับเราเป็นคนของสังคมอะไรเงี้ยบางทีเขาเสพข่าวเขาก็ บางคนก็เชื่อไปเลย บางคนเขาก็อาจจะไม่เชื่อไปเลย หรือบางคนเขาไม่รู้จักผมด้วยซ้ำในหน้าข่าวอะไรเงี้ยก็เราไม่ได้ตัดสินกันเราก็ทำความเข้าใจกับเขามากกว่า
แต่หลายๆครั้งทอยก็ไม่ค่อยไม่ได้ออกมาชี้แจงเลือกที่จะเงียบเหรอลูกหรือว่าอย่าง
อัน เออไม่ออกมาอธิบายให้สังคมรับทราบอะไรเงี้ย
คือส่วนใหญ่ผมเป็นผู้ชายครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าเวลาเกิดความสัมพันธ์อะไรขึ้นมา ผมก็ไม่อยากจะพูด ผมรู้สึกว่ามันให้เป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่า
อืม
คือถ้าใครจะพูดก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ย ผมไม่รู้สึกว่าเราจะต้องเอาเรื่องของเรามาพูดให้คนอื่นรู้อะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะไม่ใช่ความจริงด้วยซ้ำสำหรับผมไม่มีผลนะครับ
อะ
ไม่ได้เข็ดเลยครับ คือไม่ได้กลัวครับ เพราะส่วนตัวลำพังผม search อะผมก็เจอตัวเองอยู่
เอ๊ะอันนี้เธอหรือนิกกี้
ใช่อะ
เอาอีกแล้ว search อีกแล้ว
หรือ <laughs> คือบางทีแบบเล่น
search
TikTok เอยหรือบางทีแบบผมกำลังจะอัปเดตผลงานว่าเออในวิกิพีเดียหรืออะไรเงี้ย
เด้งขึ้นมา
search ชื่อตัวเองมันก็เจอแต่รูปผมอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
มันดูจนชินแล้วพี่ TikTok ทุกวันนี้มันก็ยังขึ้นผมแล้วก็รูปเก่าๆอยู่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ ไม่ใช่เขาว่าชินอ่ะแล้วก็เหมือนเข้าใจกับเขาเขาก็เคยชื่นชอบเราเราก็แบบคือณ moment ตรงนั้นมันก็อาจจะเป็น moment ที่ดีมากๆเขาก็แอบมีสิทธิ์ที่จะแบบชื่นชอบไงพอมันผ่านเวลามาแล้วเขาก็แค่เอามาแชร์ซ้ำเขาอาจจะชอบ moment นั้นอยู่อะไรเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเราชินก็ได้อะไรเงี้ย สำหรับผมไม่มีผลครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเขามารู้จักผมเองเขาก็จะรู้ว่าผมกับข่าวเขาควรจะเชื่ออะไรกันแน่จริงๆน้องเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับว่าเป็นพี่น้องที่รู้จักกันแล้วก็สนิทกัน ก็มีช่วงหนึ่งที่สนิทกันครับ ก็คือมีโอกาสเจอกันบ่อย
เออ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนแบบต่างคนต่างทำงาน ไม่มีโอกาสได้เจอกันครับ
แต่น้องเขาน่ารักมากนะ หวั่นไหวไหมหวั่นไหวไหม
ครับผม <laughs> ไม่เลยครับพี่เป็นพี่น้องกันครับใช่ครับ
จริงพี่น้อง
อะไรนะ
ไม่ได้สานต่อหรอก
ไม่ได้สานต่อครับพี่ใช่ครับ ก็เหมือนผมคืออย่างที่บอกตอนนี้ผมโตขึ้นอ่ะ มันไม่ได้เชิงประตูผมมันเปิดอยู่ตลอดแหละแต่อาจจะเปิดแคบหน่อย
อ่า
มันก็ต้องคัดคนหรือว่าแบบ
อ๋อสกรีนเรื่องความรักมากขึ้น
ใช้สกรีนมากขึ้นเพราะว่าแบบคืออายุผมมากขึ้นนั่นหมายความว่าอายุพ่อแม่ผมก็มากขึ้นด้วย ผมก็อยากให้เขาแบบว่า เห็นเราแบบสมหวังในความรักสักทีนึงอะไรเงี้ย
งั้นแสดงว่ารักครั้งใหม่เราจะต้องแบบมั่นคงแล้วล่ะหมายถึงอาจจะต้องชัวร์แล้วคนนี้จะต้อง
ก็คาดหวังไว้อย่างนั้นครับ คือผมมีเพื่อนค่อนข้างเยอะครับ คือกิจกรรมในชีวิตก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้คือพอโสดมันเหมือนเราได้กลับมาสู่แบบ เพื่อนแบบเต็มร้อยเลยแบบว่าทั้ง hang out ทั้งกีฬาทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยใช่ก็ตอนนี้รู้สึกมีความสุขอยู่แล้วครับ happy ดี คือด้วยความผมเป็นผู้ชายมันไม่มีใคร direct มาหรอก
เออเราเปิด direct หรือเปล่าเราเปิดหรือเปล่าเราเปิด direct ไหม direct ก็เปิดหรือยัง
โอ้ไม่เปิดดีกว่า
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วแม่อุ้ยเริ่มแล้ว
คือ ไม่มีสเปคแล้วเลย เพราะว่าตอนนี้คือโฟกัสที่แบบมุมมองแล้วก็ความเข้าใจครับ คือพอโตขึ้นความเข้าใจสำคัญมากๆ เพราะว่าเหมือนผ่านความรักมาหลายรูปแบบ มันก็ต้องมีความเข้าใจกัน ความคล้ายๆกัน หรือว่ามีความชอบที่มันไปในทิศทางเดียวกันมากกว่า ส่วนตัวไม่ได้จำกัดเลยว่าในหรือนอกวงการ เพราะว่าคือผมรู้สึกว่า เขาเรียกว่าวงการบันเทิงมันเป็นอาชีพหนึ่งครับ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เรารู้จักเขามันไม่ใช่อาชีพเขา มันคือตัวตนเขามากกว่า จริงๆแล้วมีหลายคนถามเพราะว่าล่าสุดแม่ไปออกรายการแฉ แล้วก็เล่าเหมือนว่าแม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากจะบอกว่ามันเรื่องนี้มันผ่านมาประมาณ 15 ปีแล้วครับใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเหมือนแสดงความเป็นห่วงอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าผมกับแม่ก็คือ
แต่คือ
เวลาใครมาถามก็คือจะขำว่าแบบเออเขาดูเราแล้วเขาห่วงเราให้กำลังใช่ใช่แต่ว่า
แสดงไม่หายขาดแล้ว
หายขาดแล้วครับ หายขาดแล้วครับ
มีกระเช้ามาถึงบ้านไหมคนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
มีเพื่อนแม่แบบที่ไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นหลายสิบปีอะไรเงี้ยถึงขั้นแบบ search Google พยายามจะหาช่องทางติดต่อแม่ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
เออ
แม่ตอบไปว่าฉันหายมา15 ปีแล้วนะอะไรเงี้ยใช่ครับก็น่ารักดีครับน่ารักดี
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ